อ๋อไฮยอค่ะวันนี้ก็อยู่กับ Misaki คนเดิมเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม พี บี ค่ะ โอ้ชิบเป้งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอยู่อยู่ตัวถือลูกซอง มองแรงมาก ปึ๊บเออ เดี๋ยว เดี๋ยว เปลี่ยนปืน ไม่ ไม่ เกลียดปืนนี้ชิบเป่งเลย เปลี่ยนเป็นไรเฟิลแล้วไปซุ่มอยู่ข้างบนได้ไหม นะคะตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ พี บี ค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่ง่ายๆ ง่ายมากจริงๆ โอ้ เอาอาวุธคู่ได้ โอ้ โอ้ มันเลยละมึง ค่ะก็คลิปนี้เป็นคลิป เป็นคลิปที่รุนแรงนะคะ ก็เด็กๆไม่ควรดูกันนะคะ ปึ๊บเมื่อกี้ตูเห็น ไม่ทัน ชิบไก่ ชิบเป็ด ชิบไก่ ชิบหมู ชิบหมา ก็ปะเป็นคลิปนี้เป็นคลิปอ่า อะไรอะ คลิปรุนแรงนะคะ เด็กๆไม่ควรรับชมกันนะคะ ไอ้ฮาน มา เอาละค่ะ ปึ๊บ นั่นไง เดียผู้วิ่งเข้าระเบิดค่ะ ปึ๊บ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  แป๊บนะ ขอ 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 ขอตั้งค่าก่อน ปึ๊บ เออ แบบนี้ มา โอ้โห โอ้โห ชิป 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 ชิปแรงมาก พระเจ้า โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้สิคะท่านผู้ชม ทำอะไรคะ
เอาทะเบียนรถ
ยังไม่มาค่ะ โอ้โห
โอ้ไม่นานจังอ่ะ
โห ของคนอื่นเขาก็ยังไม่มาเหมือนกันนะคะ สามเดือนแล้วเนี่ย เอ้ย สอง สองเดือนแล้วเนี่ย อือหือ เมื่อกี้เราทำการเก็บคิวโดยการ headshot ได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวผู้ใส่ระเบิดตอนนี้หลบแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ชิปไก่ เกลียดงานนี้ชิปเป้งเลย มันคิวเราได้ มันคิวเราได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปืนกลเบาใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตรียมไว้ก่อน ปืนกลเบา ปืนกลเบา โอเค เสียดายนะ อีเลเซอร์สุดหลักเรามันหายไป หายหัวไปไหนแล้ว นั่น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 เห็นเงาอยู่แวบแวบอือหือ อือหือ เห็นเงาแวบแวบ อย่างนี้มันใช่เลย ใช่เลย แบบนี้มันใช่เลย อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้นะคะ สนามปืนนี่ดูเดือดมาก โอ้โห โอ้โห มาเลย มาดิ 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 ไฟเปล่า ไฟเปล่า อยู่ไหน อยู่ไหน ไฟเปล่า ไฟเปล่า ตัวปืนคู่นี่ตุ้มแม่นมากเลย ปืนคู่นี่แม่นยิ่งกว่าปืนอะไรทั้งปวงเลยเนี่ย นั่นไงเกลียดอีแบบนี้อีอยู่ๆมันซุ่มยิง เออน็อกน็อกไปซะเองอะ คลิปรุนแรงค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่รุนแรงมากถึงมากที่สุดนะคะเด็กๆไม่ควรรับชมค่ะอย่างที่เคยบอกไปแล้ว และและถามว่าเราเราเราเด็กไหม <laughs> เราก็เด็กนะ ยังไม่สิบสี่เต็มเลยอะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  บี บี เอ บี ไม่ใช่ละ ปึ๊บ เราต้องซุ่ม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะในบ้านมีใครเปล่าวะ เช็ดนะเนี่ยถ้าในบ้านมีนี่เช็ดเลย เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดแล้วต้องทิ้ง <laughs> ไม่เก็บเอามาใช่ไหม ปึ๊บ ค่ะเปลี่ยนปืนเอาให้ไหวเลย โอเคโอเคโอเค มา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 เรามาเก็บกันต่อเรามาเก็บคิวกันต่อรัวๆเลยนะคะ ถึงคิวเราจะเป็นคนที่คิวกาก กากในการคิว เช็ดเราทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดเราต้องทิ้งไม่เก็บเอามาใช่ไหมหรือว่าเอาไว้เธอแค่นี้ โอ้โหแม่นมากค่ะพี่คะ โอ้เดี๋ยวอยากจะติดตามพี่เป็น เอฟ ซี เลยค่ะโอ้โห อืม กด R reload กระสุนนะคะเกมนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโดนน็อกข้างหลังค่ะ อืมเดี๋ยวเราก่อนนะสามหมื่นสามเมื่อไหร่นะ <laughs> ปืนกลเบามาทุบหัวเองแน่ จริงๆอยากใช้ปืนคู่ลงไปลุยกับเขามากเลยอะปึ๊บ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  อือหืออือหืออือหือ อยากเอาปืนกลเบาลงไปลุยกับเขามากเลยอะเอ้ยอยากเอาปืนคู่ลงไปลุยกับเขามากเลยเสียเสียดายปืนคู่เรามันกากไป ก็อืม บางคนอาจจะได้ยินเสียงแหบๆใช่เสียงแหบมาก พอเล่นเกมนี้เสียงแหบเลย เชือดมันเชือดมันตูจะเชือดมัน ดูนะคะคิวฝั่งเราสามห้าคิวอีกฝั่งเท่าไหร่คะ เราทิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดเราต้องทิ้งไม่เก็บเอามาใช้ไหมหรือว่าเอาไว้แค่เธอแค่นี้ เกลียดไอ้ไอ้เกลียดไอ้หมอเนี่ยศูนย์แปดห้าอะไรเนี่ย โคตรเกลียดเลย แม่งมันซุ่มมันจะตรงไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเองอะเดี๋ยวนะเองอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเองอยู่ไหน นั่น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 เห็นแล้วยังเห็นแล้วเปล่าเห็นแล้วเปล่า ปึ๊บนี่มันรู้ไม่เห็นไม่เห็นค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าเขาเห็นไหมแต่ปาไปก่อน ถ้าเป็นศัตรูก็ต้องหลบกันอยู่แล้ว ค่ะแล้วคราวนี้เราจะกาดยิงรัวเรายาว รัวยาวๆนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห โอ้โห เกมนี้เล่นเอาเหนื่อยได้เลยนะคะเนี่ย อือ อือ โอ้โห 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 เป็นการคิวที่ epic มาก กด tab ดูนะคะ เราคิวไปสามครั้งนะคะ แล้วก็ dead ไปสิบสี่ครั้ง เพราะอีศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดสามอะไรมันนั่นแน่ๆเลย เจ้าจอร์จ โอ้ย ครั้งที่แล้วเราคิวมันได้นี่หว่า เอาละค่ะ เราจะเตรียมไรเฟิลซุ่มยิงมาซุ่มดักหัวมันแล้วนะคะ อืม มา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  มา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  มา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 เบเบ้ คิดจุ๊บปะเบเบ้ โอ้โห โอ้โห เบเบ้ เบเบ้ยิ่งโหดอะเบเบ้ อือหือ จังหวะนี้ เราเราน่าโยนปืนนี้ทิ้งให้คนอื่นมากเลยอะ เขารู้คนอื่นน่าจะใช้ได้ น่าจะใช้ดีกว่าเรา เช็ดเช็ดเราทิ้งนะเบเบ้ ขี้จุ๊บปะเบเบ้ ค่ะ แล้วเราไปอยู่เมามันบันเทิงกับเพื่อนเรานะคะ นู่นค่ะบนหัวเรานู่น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  อือหือ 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 เราเห็นนะไอ้ไฟอยู่ฝั่งนู้น อือหือ มันมาก มันมาก เล่นรุนแรง หัวรุนแรงแล้วเรา โผล่มาแซ่ ไม่จะเปี้ยงระเบิดใส่หัวมัน ปึ๊บ ไปถึงไหม อือหือ สวยงามค่ะ สวยงาม เพราะเราเป็นพวกวิ่งใส่ระเบิดนะคะ อือหือ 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 โอ้ นู่นนู่นนู่น อือหือ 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 จังหวะนี้มันกล้าค่ะ เปิดเสียงไปให้เปล่าเนี่ย อุ้ยชิด ไม่น่าเผลอเลย มอง ไม่น่าเผลอเลย เป็นอย่างนี้เลย เฮ้อ เอาละ มันอยู่ใส เราสายบูนะคะ ปึ๊บ ปาควันไป ควันปึ๊บ ปาระเบิดไป เอาไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห แม่งมันหลบอยู่ทางใต้หลืบนี่เอง อืม อืม อ่า นะ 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 เดี๋ยวนะ โอ้โห รู้สึกกลายเป็นคนหัวรุนแรง อืม อือหือ แล้วก็กาดยิงเลยค่ะตอนนี้ อือหือ แล้วก็จะโดดข้างบนเก็บนะ เกลียดอีข้างบน มันชอบซุ่มอยู่ข้างบนอะ ไรเฟิลอยู่ไหนวะ เป็นไรเฟิลของคาริน่านะคะ สำหรับผู้เริ่มต้น ผู้เขาจะแจกให้ อือหือ อู้ ใครได้วะนั่น เชดโดอยากได้ ถ้าถามนะคะว่ามันยิงใครตายกันได้มากสุดก็จะเป็นเรา นั่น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  เกลียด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  อยากใช้เป็นลูกซองอะแต่มันลูกซองห่วยมาก สับปืนน่าไม่เป็นนะคะ โอ้โห เราแพ้ทันตาเห็นนะ อู้ เราเคลียร์ภารกิจด้วย อ๋อ อีเวนต์ อือหือ ค่ะ แล้วก็สนุกเลยทีนี้ อืม นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรามีอยู่แค่เนี่ยเองอะโอ้โห รู้สึกกาก อ่ามันมันเล่นแคนอยู่เปล่าวะ ได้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  อืม กระซิบ เล่นแคนเหรอ เล่นแคนเหรอ อู้อู้อู้ ฮัลโหลค่ะ กลับมาแล้ว ไปหาป้าอ่อนมั้ง
ถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โอเคค่ะกลับมากันต่อนะ เมื่อกี้ก็คุยกับแม่นิดนิดหน่อยหน่อย
จากหัวใจของพสกนิกรผู้จงรักภักดี
โอ้โห นี่อยากเล่น Bomb Mission มากเลยอะ เจ้าเช้า แต่ Bomb Mission เชื่อดีมีแต่คนโหดๆ เราเคยเล่นมาก่อนแล้ว
คิดว่าการทำหน้าที่ของตัวเอง
เราต้องมหกรรมคิว เราต้องถนัดในการเล่นเสมอไหร่ เราเป็นคนกากๆนะคะ เข้าไปเล่นแล้วก็กากอยู่ดีแหละ ไหนไหนไหน
ถ้ามีโอกาสจะได้ประชาสัมพันธ์ได้ดี
อืมฮึอ๋อฮะอ๋อ จุด B อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคโอเคโอเค โอเคนะคะ ห้องจุด A จุดติดตั้ง A กับจุดติดตั้ง B นะ โอเค ก็เกมนี้ ก็แมปนี้จะเป็นแมปให้เราไปวางระเบิด โดยทุกคนในทีมจะมีระเบิดอยู่หนึ่งอัน ชิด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  โอ้โห เดี๋ยวเราโอ้โห โอ้โห โอ้โห ท่านถือ อาร์ พี จี เหรอ อือหือ ท่านโหดมาก อือหือ อือหือ นะคะ เราอยู่กับท่านจอมมารนะคะ เอส เอส วี นะคะ โอ้โห ท่านจอมมาร โอ้แสดงว่าท่านจอมมารท่าทางจะโหดนะคะ